ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำ ต้มยำไก่ แล้วก็มาม่าคั่วกลิ้งเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ก็ไปซื้อ ซุปก้อน ซุปก้อนมา เปิดน้ำ ไม่ได้ใส่เกลือนะ เพราะว่าในในซุปก้อนมันมีโซเดียมอยู่แล้วเนาะ ทานโซเดียมเยอะไม่ดีต่อสุขภาพมีปัญหา มันจะมีผลกับตับกับไต ก็โอเค ใส่น้ำประมาณนี้ แล้วก็ต้องการความเข้มข้นนะ ผมไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเลยนะ ตอนนี้อะไรก็แพง แพงมาก ก็ เท่านี้ครับ ง่ายๆ แล้วก็ใส่ไก่สับลงไป ที่เป็นพวกข้อพวกกระดูกครับ อันนี้จะรสชาติแซ่บหน่อย เนาะ อืม อ่าแล้วก็ปิดฝา เดี๋ยวรอให้เดือดสักครู่หนึ่ง นะครับ สุกเรียบร้อย หอมฟุ้งเลย โอเค สีก็น่าโอเคอยู่ ชิมรสชาตินิดนึง อืม รสชาติผ่านละ ไม่มีอะไรละ แค่นี้เองครับ ง่ายๆ แล้วใครจะมีใบมะกรูด ข่าตะไคร้ก็ใส่เลย หรือจะใส่ผักชี โอเค แค่นี้ก็จบ นะครับ แล้วไปคั่วกลิ้งตรงไหน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ สักครู่หนึ่ง โอเค ผมก็จะเอามาม่าไปต้ม นะครับ ลวกออกก่อน เพราะในนั้นก็จะมีโซเดียมโซเดียมเยอะเหมือนกัน นะครับ พอลวกเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อ่า แล้วผมก็จะใส่ผงคั่วกลิ้งลงไป ใส่ลงไปเลย แล้วก็คลุกๆ ใครจะทานแห้งหรือจะทานน้ำก็ได้ ทานแห้งทานน้ำก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็น้ำขลุกขลิกอ่ะมีน้ำต้มยำเนาะโอ้เพิ่มรสชาติให้กับ ตัวเองแค่นั้นเองครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกันสักครู่หนึ่ง อ่า พอตรงเครื่องต้มยำเรียบร้อยนะ โอ้สีสันน่าทานมาก ก็ก็แล้วแต่ครับ ผมก็จะเตาะไข่ลงไปด้วยเนาะ อ่า แล้วก็จะตักไข่ขึ้นมา ปึ๊บ อืม อันนี้ไข่มันแตกเนาะ อ่า แล้วก็ราด ราดลงไป ผมจะทานแบบน้ำขลุกขลิกกันเนาะ ก็เราก็จะได้น้ำของเขาเรียกว่าอะไรน้ำ กลิ่นอายของต้มยำ แล้วก็จะได้ เคี้ยวกลิ่นอายของคั่วกลิ้ง นะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยทานกันได้เลยอยู่ที่ว่าใครจะมีผักมีใบมะกรูดใส่ก็แล้วแต่ครับผมใส่แค่นี้เนาะ โอเคผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีนะครับ มีรูปร่างที่ดีนะครับ you are what you eat นะครับ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์แต่ที่แน่ๆฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ